มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฮุนเซนโพสต์รูป อิ๊งค์กับสามี เปิดภาพห้องพัก ทวงบุญคุณเคยช่วย2ผู้นำไทยให้มาอยู่ที่นี่ สมเด็จฮุนเซนโพสต์ถึงทักษิณและยิ่งลักษณ์สองอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยระบุเคยให้ที่พักพิง ตอนที่ทั้งสองประสบปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองในประเทศ และยังเก็บห้องพักในจังหวัดกันดารที่อดีตนายกทั้งสองคนเคยพักเอาไว้ แต่ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของสองครอบครัวได้ขาดสะบั้นจากคลิปเสียงที่ถูกปล่อยโดยเจ้าหน้าที่กัมพูชาคนหนึ่ง สมเด็จฮุนเซนเขียนข้อความลงบน Facebook ว่าข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีต่อพระอาจารย์สุดที่ได้รับอนุญาตจากนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตให้พักอาศัยอยู่ในกัมพูชา ข้าพเจ้าขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตและรัฐบาลของกัมพูชาสำหรับความเมตตาที่มีต่อพระอาจารย์สุดและหวังว่านายกรัฐมนตรีจะทูลเกล้าถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อขอพระราชทานสัญชาติกัมพูชาให้แก่พระอาจารย์สุดเพื่อให้ท่านสามารถปฏิบัติศาสนกิจในฐานะพลเมืองกัมพูชาต่อไปได้สมเด็จฮุนเซนนะคะเชื่อมั่นว่ากรณีของพระอาจารย์สุดนั้นจะไม่สร้างความขัดแย้งใดๆกับความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและไทยและจะไม่ถูกมองว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของไทยพร้อมย้ำว่ากัมพูชายังไม่ยอมให้พระอาจารย์สุดสร้างขบวนการใดๆเพื่อต่อต้านประเทศไทยเช่นเดียวกัน สมเด็จฮุนเซนยังเขียนโพสต์ว่าไม่ได้มีแค่พระอาจารย์สุดเพราะว่าในอดีตตัวเขาเองและก็รัฐบาลกัมพูชาเคยให้ความช่วยเหลืออดีตนายกรัฐมนตรีของไทยถึง2คนก็คือนายทักษิณชินวัตรและก็นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้เป็นบิดาและอาของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของไทยเมื่อครั้งที่ทั้งสองคนประสบปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองภายในประเทศ สมเด็จฮุนเซนระบุว่าในตอนที่ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยเดินทางมาเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการเมื่อเมษายน 2568 นอกจากภารกิจที่เป็นทางการแล้วพวกท่านยังได้พบปะกันฉันครอบครัวโดยนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งของไทยกับสามียังได้มารับประทานอาหารค่ำที่บ้านของท่าน สมเด็จฮุนเซนบอกว่าก่อนเดินทางกลับนายกรัฐมนตรีของไทยยังขอดูห้องที่พ่อและอาเคยพำนักและยังบอกด้วยว่าบ้านของท่านได้เก็บห้องสองห้องไว้สำหรับท่านทั้งสองโดยห้องหนึ่งมีชื่อว่าห้องทักษิณส่วนอีกห้องมีชื่อว่าห้องยิ่งลักษณ์ซึ่งสามีของนายกเอง และก็วิดีโอเก็บเอาไว้ด้วยอย่างไรก็ดีในช่วงท้ายสมเด็จฮุนเซนยอมรับว่าความผูกพันอันจริงใจที่มีมาอย่างยาวนานกว่า30ปีของสองครอบครัวต้องพังทลายลงจากการปล่อยคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์โดยเจ้าหน้าที่กัมพูชาคนหนึ่งที่ไม่พอใจคำดูหมิ่นที่มุ่งเป้ามาที่ข้าพเจ้าและนายรัฐมนตรีกัมพูชาโดยอ้างว่าพวกเราไม่มีความเป็นมืออาชีพขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ